สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า
สบายดี
สั่งข้าวกล่องมากินอยู่ห้องกับบ่วงกับบ่มีอีกอ้าว
สบายดีแฮง ของหนูน่ะบ่มีบ่วง
ห้องเอื้อยบ่มีบ่วง
สบายดีพี่น้องแม่ค้าลืมเอาบ่วงจะให้
เฮ็ดได้ซะบัดนี้
ไว้ถ้าสามีกินแล้วค่อยสิกินนำหลังก็ได้
เบิ่งในถุงดูเผื่อมันหลงเรือ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มีบ่มี
เขาจะใส่กล่องแบบนี้
อืม
นี่เลยนะจะใส่กล่อง
อืมบ่มี
เอาเก้าอี้ไปทางพุ่นเฮ้ยจอยทางหลังอีเอื้อยนะ พูดเอาโลด
อันนี้คือของยิงจอยของอาดัมของอาเทนใช่ไหม
แล้วก็น้องวัน
น้องวาน บ่มี Video.Guru ไทยไปหากิน ให้สามีกินแล้ว มองกันไปก่อน
อันของเองสั่งไข่ดาวบ่สุกเด้อ พวกอีนี่มันสั่งกันสั่งข้าวมันไก่บ่แม่นติ
บ่เฮ็ดแบบว่าสั่งข้าวมันไก่แล้วมันสั่งมันไก่กับเทน กูน่ะกูสั่งข้าวมัน
ของเองไข่ดาวสุตัวบ่มีไข่ดาวเด้อ
เออกูสั่งก็แม่อัน กูสั่งน่ะสั่งกับอีนาง
เองน่ะสั่งกันผัดกะเพรารวมน่ะสามกล่องไข่ดาวสองบ่สุก
อืม
โทษนะบัดนี้ถามเธอว่าสิกินหยังข้าวมันไก่
อืม กูก็บอกว่าข้าวมันไก่ บ่ได้ผักบ่ได้
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยกินเพื่อรอด
กินเพื่ออยู่
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
ใช่แล้วค่ะ กะ กราบขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยแจ้งกันเนาะ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ แท้จริงแล้วแม่น้องเทนน่ะสั่งกันสองกล่องนะพี่น้องแบบว่าหิวแห้งแล้วเป็นตาสิอร่อยหั้นนะ
บ่มีข้าวเหนียวมั้ง
ข้าวเหนียวน่ะ จักจังวะ แล้วยังออกไปเบิ่ง
ลงเนาะ
บ่เฮ้ย มันสิเหี่ย
จุดค่าอัน
จับถุงโลด
จุดค่าทุง
ผัดกะเพรา รวมไข่ดาวไม่สุกนะคะแม่น้องเทน ส่วนอีเจดำสั่งข้าวมันไก่แต่ผิดคิวค่ะ เพราะว่ามันสั่ง
บ่ตัวใด ตัวใดรวมตัวใดบ่รวมนะ
บ่มันพี่น้องเพราะว่ามันหลายคนสั่งเนาะ
อืม
มันก็สิลงแน่นะแม่ค่ะก็ได้10กล่อง บ่เป็นหยังกินหยังก็กินโลด บ่ว่ากัน เป็นจังไดเฮ้ย โอเคไหมรสชาติ
โอ้ย
พี่น้องไปขออนุญาตย่างค่ะ
นางว่าแม่ของนางว่า
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ นี่ให้นางวัน น้องนางวันมันไปสักผ้าอยู่
ระวังมันยังว่าอีเจ๊ดำมึงสั่งอันผัดกะเพราลวมบอกมา
จักกล่องเท่านั้นนะเฮ้ย
200,000
10 กล่อง 200,000 กว่า เด้สีดำมันก็เทใส่ในเฮ้ยไหน ถ้าแม่นเอาน้ำซุปเทแต่คือจะว่าก็โอเคอยู่แล้วเนาะโอ้ เป็นยังดอก มาเด้อพี่น้องจ้า กินข้าวอยู่เมืองหลวง คือเก่ามื้อนี้ คันแม่นเฮาแบบว่าอยู่บ่อนเก่า สมมุติว่าเฮาตั้งหลักอยู่เวียงเนาะเฮ้ย หามื้อคือหามื้อคือหามื้อบ่ได้ย้ายไปซั่นน่ะสิซื้อถ้วยซื้อจานไว้อยู่ แล้วมันจั่งสิง่ายสำหรับเฮาเนาะ โอ้ยอยากยกธงสดเด้ น้ำซุปก่อนเนาะ แม่นว่าบ่แซ่บบ่ว่า บ่ผ่าน อย่าลองหากินใหม่เลย เป็นนัวจังสิใส่ นัว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ย่านจะเบิ้ลซองอยู่ย่านได้สั่งอีกมื้อแลง
แซ่บบ่อีจอย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
บุญก็เอามาให้เอง3กล่องเนาะ
อืม
ดีแล้ว มื้อนี้บ่ได้เลาะไสพี่น้องจ้าอยู่ห้อง
พักผ่อน
พักผ่อน บ่ได้ดอกมันยังออกไปหาโลอยู่นี่ แม่นางวันมันมาก่อนไปนะไม่ดำ นางวันมันมาจะไปหาเลาะเนาะ หาเลาะทางไหน ไม่หาทางไม่เอา
เราซื้อ5,000 10,000เนาะ อันนี้เป็น5,000ก็โอเคเนาะ
อืม
เอาอยากจะแข่งชื่อนี่
เรากินมาใหม่ ก็เลยขอบคุณนั่นพี่สุดาเด้อสำหรับหาละหนึ่งคนละ500กับเจ๊ดำเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ เอาก็สิเก็บไว้
ขอบคุณขอบคุณนะลายผากไม้ห้าหาร้อยครับไปหาร้อยละเด้อ
ไปพุ่นก่อน ตักแล้วแหละ
แล้วแล้วค่ะ ฮ้อนเด้ตัวเอง
กินหน่อยได้ไหม กินหน่อยตังค์ไหน
ต่อเขาหาไป
สิเก็บไว้ซื้อสูตรคุ้มไปฝากน้องเสาหลาแน่ น้องสะเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ นี่ของหนู
กินก่อนกิน
ถ้าหนูกินหนูจะบอกว่าอร่อยมาก
แม่นบ่
ติดใจ
จังซี่เลย
จ้ะ
บ่แม่นหย่อนชุมเฮาหิวบ่วะ <laughs> มันเพลแล้ว
โหดโพ
ฮ้อนเด้ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆเลยเนาะ
น้องดำน่ะกินแกงหน่อไม้ไล่
อืม
อยากไอ้ดำเอ้ยผากมาให้กินน่ะ
ให้ไปหาทำไมไรนะ
มันบ่ฮอดดอกหัวนะว่าซั่น
ได้ทำไมไรมันใส่ปะ
เอาปลาระวังตะแดงจังแล้วนะ
อืม
มากินนางวันละออกข้างนอกนี่
หึ
ฮัลโหล
ไปใส่
หาเราเบิ่งผู้บ่าวเวียงจันทน์เนาะ มาทันที
โอ้ย สิไปตอนใด
ตอนนี้เลย
เอ๊ะ อยากไปหาสัก อีหยังกัน ขออนุญาตเด้อ
จอยมึงไปหาถิ่มขยะใส่น้ำซุปกูได้เฮ้ย
เย็นนะปะ
กินข้าวกล่องในห้องพักค่ะ แซ่บเวอร์
คนในห้องอันโกงค่ะ
เมื่อวานนี่บ่แพงมันแล้ว จานละ25,000เป็นเงินบาทก็50 บาท อยู่ในห้องคือแบบมืดแบบว่าแดดนะ
อยู่นอกนั้นแดดฮ้อน
กินน้ำมันหอมใหญ่เฮ้ยจอย
ฮะ
หอมใหญ่
เป็นยังไงหนู
แซ่บ
เขาแสบปาก
แซ่บอยู่เฮ้ยจ้อย
แซ่บนะ
ลาเลยพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี เดี๋ยวอิ่มแล้วก็สิมาหาข้าวเหนียวต่ออีก